สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนเราพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะบอกได้เลยนะคะว่า หมอจุ้มจิ้มก็คืออินมากนะคะแล้วก็น่าจะถามแบบ ด้วยตัวเองเลยนะคะแต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะประสบปัญหาเดียวกันกับหมอจุ้มจิ้มเยอะเหมือนกันก็คือเรื่องของความอ้วนนั่นเองค่ะ พูดเบาๆก็เจ็บนะคะคุณผู้ชมคะ มันเป็นเรื่องที่มันแปลกประหลาดค่ะว่าทำไมเราก็กินเหมือนคนอื่นเขาหรือบางคนเขารู้สึกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนกินพิเศษเรากินธรรมดาสั่งเกาเหลาอีกต่างหากทำไมมันผอมเอาผอมเอาทำไมเราคุมแล้วคุมอีกทำไมเราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นหายใจก็อ้วนกินน้ำเปล่ายังอ้วน พูดเราก็เหนื่อยค่ะดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอกันค่ะแล้วให้คุณหมอเนี่ยพาเราให้เลิกอ้วนว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะอันนี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาอย่างหมอจุ้มจิ้มเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณหมอกันนะคะวันนี้เรามีความหวังกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะคุณหมอที่จะมาให้ความหวังกับเราในวันนี้นะคะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะคะคุณหมอเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านโภชนาการแล้วก็การควบคุมน้ำหนักเรียกว่าคุณหมอเนี่ยคร่ำวอดอยู่ในวงการ wellness แล้วก็วงการโรคอ้วนนะคะและปัจจุบันนี้ท่านเป็นแพทย์ที่ปรึกษาไลฟ์สแปนคลินิกด้วยนะคะขอต้อนรับนะคะนายแพทย์ชวพลกิจหิรัญกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณหมอนะคะ
ยิน ครับยินดีมากครับที่ได้มาร่วมรายการนะครับ
ค่ะขอบคุณหมอที่สละเวลามาในวันนี้คุณหมอเป็นดังความหวังของหลายๆคนของเราด้วยนะคะ
<laughs> โอเคก็เป็น topic ที่จริงๆแล้วก็พูดกันอยู่ทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนจริงๆทุกคนน่าจะเคยมีโอกาสได้พบปัญหาเนี้ยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้บ้างไม่ได้บ้าง
เรียกว่าแก้ปัญหามาตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ค่ะยังไม่หยุดลดความอ้วนเลยคุณอาจารย์คะยังไม่หยุดลดความอ้วนเลยคุณหมอมันไม่เห็นสำเร็จคือมันก็ให้มันสำเร็จอะแล้วมันก็หายไปกลับมาใหม่หายไปกลับมาใหม่เหมือนเป็นวงจรที่ทำให้ท้อท้อแล้ว
อืม
<laughs> ล้มแล้วลุกแล้วล้มแล้วลุกมาหลายรอบ
ใช่ ครับ จริงๆเป็นเรื่องที่สบายใจได้ครับเกือบจะทุกคนต้องเจอปัญหานี้นะครับไม่รู้สบายใจได้ไหม
ใช่ไหมคะ
แปลว่า
ไม่ได้มีเราคนเดียว
ใช่แปลว่าเราต้องเรียนรู้วิธีที่จะ จัดการทำความเข้าใจกับมันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับแต่ละคนน่ะมีปัญหาไม่เหมือนกันนะครับบางคนรู้สึกกินน้อยแล้วก็ยังอ้วนอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นปัญหาที่จริงๆก็อาจจะต้องมาคุยกันว่าแต่ละคนจะแก้ปัญหากันยังไง
อืม อืม อา อืมเริ่มเพราะฉะนั้นเริ่มจากว่าสาเหตุจริงๆฟังแล้วมันดูเหมือนแบบก็ใช่นะแต่พอคุยกับคุณหมอแล้วบางทีสาเหตุคนเราไม่เหมือนกันสาเหตุที่เราจะสามารถเจอได้ว่าทำไมเราถึงอ้วนกันเพราะว่าอย่างที่บอกคือเพื่อนกินก๋วยเตี๋ยวพิเศษเรากินเกาเหลาทำไมเราอ้วนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เคยอยากรู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันมีอะไรบ้างและมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คนเราจะอ้วนคะอาจารย์
ครับ โอเค งั้นเริ่มต้นที่ภาพใหญ่ก่อนเลยครับภาพใหญ่เนี่ยเวลาเรานึกถึงเรื่องของน้ำหนักเกินเนี่ยเรามักจะคิดถึง2เรื่องด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นค่านิยมเป็นความเข้าใจของคนส่วนใหญ่แหละนะครับคือ1เรากินมากเกินไป
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
อืมค่ะ
2เราออกกำลังกายน้อยเกินไป
อืมใช่
แต่2เรื่องเนี่ยถามว่าจริงไหมจริงในหลายๆประเด็นจริงจริงในภาพใหญ่แล้วกันนะครับ
จริงในภาพใหญ่
แต่สำหรับคนบางคนมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะฉะนั้น
อืม
ความเข้าใจเรื่องนี้อาจจะต้องลงลึกไปเฉพาะบุคคลมากขึ้นครับ เพราะว่าแน่นอนภาพรวมเนี่ยเรากินมากเราออกกำลังกายน้อยทำให้สุดท้ายเราน้ำหนักขึ้น
อืม ค่ะ
แต่คำถามที่ควรจะถามมากกว่าก็คือว่าทำไมแต่ละคนถึงกินมากน้อยไม่เท่ากัน แล้วทำไมถึงออกกำลังกายมากน้อยไม่เท่ากัน
ค่ะ
นั้นเวลาเรามองในเรื่องมุมมองของโรคอ้วนในปัจจุบันเนี่ยเราเลยจำเป็นจะต้องมองที่ตัวปลายเหตุในเรื่องของการรับประทานอาหารการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
แล้วก็มองย้อนกลับไปที่ต้นเหตุด้วยครับว่าแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงเลือกรับประทานอาหารแบบนั้นทำไมถึง
อืม อืม
เลือกที่จะออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายแบบนั้นนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยคนไข้หมอเองส่วนใหญ่อะครับพอเข้ามาเจอกันเนี่ย
อืม ค่ะ
บางทีไม่ต้องแนะนำด้วยซ้ำว่าควรจะต้องรับประทานอาหารแบบไหนหรือควรจะต้องออกกำลังกายแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ปัญหามันอยู่ข้างหลังนั้นนะครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าอาหารแบบไหนดีหรือไม่ดีนั่นเองเป็นปัญหาในเรื่องของการที่ทำได้ทำไม่ได้ซะมากกว่า
อืม อะ รู้หมดอดไม่ได้อันนี้ใช่เลยค่ะเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับ
นั่งอยู่ในรายการเนี่ยรู้หมดนะคะอาจารย์ <chuckles> แต่ว่าทำไม่ได้เรียกว่าทฤษฎีเต็มร้อยนะคะเพราะว่านั่งคุยกับคุณหมอตลอดเลยแต่ว่าปฏิบัติได้ศูนย์ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่คนส่วนใหญ่ต้องบอกงี้คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นครับแต่ก็มีบางคนที่เรียกว่าเกิดมาพร้อมกับความเสี่ยงโรคอ้วนอยู่แล้วนะครับ
อา อะ แสดงว่านี่เป็นกรรมพันธุ์ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่นี่เป็นกรรมพันธุ์จริงมีข้อมูล
เป็นสาเหตุใช่ไหมคะ
ใช่มีข้อมูลว่ากรรมพันธุ์เองเนี่ยมีผล 40-70% เพราะฉะนั้นเวลาเรารับประทานอาหารหรือออกกำลังกายเราอาจจะไปเทียบกับเพื่อนๆไม่ได้นะครับกินเท่ากันการเผาผลาญไม่เท่ากันเพราะมันมีหลายปัจจัยในร่างกาย
40-70% ไม่ได้อื ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกรรมพันธุ์เองก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เราปฏิเสธไม่ได้ครับ
อื
บางคนกินเยอะมากน้ำหนักไม่ค่อยขึ้นบางคนกินนิดเดียวใช่ไหมครับ
ม ค่ะ อืมค่ะ
เหมือนแทบไม่กินแล้วนะครับเจอบ่อยนะครับคนไข้ก็ถามทำไมไม่กินอะไรเลยแล้วน้ำหนักมันไม่ลงนะครับมันก็มีอยู่จริงครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ภายในร่างกายมันมีปัญหาอื่นซ่อนอยู่เยอะทั้งเรื่องกรรมพันธุ์ด้วย
อื
แต่ต้องบอกครับจะบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องดีส่วนหนึ่งก็คือว่ากรรมพันธุ์ส่วนใหญ่ที่เขาวิจัยกันมาครับ
ม ค่ะค่ะ
มันเป็นกรรมพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับการกินอยู่ดีครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยถ้าเราพยายามปรับการกินให้เหมาะกับเราได้เนี่ย
ค่ะ
ต่อให้เรามีกรรมพันธุ์ที่เสี่ยงต่อโรคอ้วน
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะคุมน้ำหนักได้
อืม อันนี้อาจารย์เหมือนมาให้ความหวังนะคะ คือปกติถ้าถามคุณหมอท่านอื่นท่านก็จะว่ากินไขมันเยอะกินคาร์โบเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เน้นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจารย์กลับมาบอกเหมือนให้ความหวังกับเราว่าเฮ้ยมันเรื่องกินน่ะเป็นหลักแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ปริมาณหรือบางสารอาหารเท่านั้นแต่ว่ามันคือแล้วแต่คนแล้วแต่สาเหตุและปัจจัยของแต่ละคน
<laughs> อืม ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดเรามองในระดับแรกเลยก็คือถ้าเรามีกรรมพันธุ์โรคอ้วนเนี่ยนะครับหลายๆครั้งเราอาจจะเป็นคนที่
ค่ะ
ติดหวานโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัว
อื ม
เราอาจจะมีปัญหาระบบเผาผลาญที่แย่กว่าคนอื่นแบบไม่ใช่โรคนะครับแบบมันมาจากกรรมพันธุ์เนี่ยนะครับทำให้เราเก็บสะสมไขมันได้เก่งกว่าคนอื่น
อา ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเนี่ยก็แปลว่าจริงๆเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับถ้าเรามีแนวโน้มเป็นแบบนั้นอาหารเราก็ต้องพยายามที่จะควบคุมให้เข้มข้นขึ้นกว่าคนที่ไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ อื
นะครับ
ม
หรือบางคนเนี่ยมีในเรื่องของการที่เรียกว่า เวลารับประทานแล้วคุมไม่ได้ คุมไม่ได้นี่ก็เป็นกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับกรรมพันธุ์ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องคือการคุมการกินหวานไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวแล้วเนี่ยเรามาพยายามปรับในรูปแบบอาหารที่เหมาะสมกับเราปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับเราเราถึงจะแก้ปัญหาเบื้องต้นตรงนั้นได้
ค่ะ อืม อืม อืม
คือไปมองที่รูปแบบของอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นการมองที่ปลายเหตุ
อืม
หมอจะบอกตลอดนะครับว่าการลดน้ำหนักเนี่ยรูปแบบอาหารอะไรเนี่ยแทบไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเลย เพราะส่วนใหญ่อาหารทุกรูปแบบนะครับเดี๋ยวนี้มีเทรนด์
อืม
low carb ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
low fat นะฮะ low fat อาหาร clean นะครับหรือว่าแม้กระทั่งเป็นอาหารประเภทที่เป็นอาหารทดแทนนะครับ
คลีน เคลินอา อา อาอาหารเสริมทดแทนอุ๊ยกำลังฮิตเลยค่ะอาจารย์
ใช่ ใช่คือทุกอย่างเนี่ยถ้ามอง ในเชิงปฏิบัตินะครับลดน้ำหนักได้หมดเลย
อ๋อ
แต่สุดท้ายเนี่ย อะไรจะเหมาะสมกับเราหรือจะปฏิบัติได้ระยะยาวเนี่ย
ยั่งยืนใช่ไหมคะอาจารย์
มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นรูปแบบอาหารอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญ จะมีบางกรณีเท่านั้นที่อันนี้อาจจะต้องมาดูกันเฉพาะบุคคลอย่างเช่น
อืม ค่ะ
คนที่เริ่มมีปัญหาเรื่องความเสี่ยงเบาหวานแล้วน้ำตาลเริ่มขึ้นไขมันเริ่มขึ้นเนี่ยอาหารในฝั่งที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อาจจะต้องพยายามลดละเลี่ยงกลุ่มแป้งและน้ำตาลนะฮะแต่ไม่ใช่ทุกคนจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นนะครับ
อื ม อืม แต่ไม่ทุกคนอาจารย์ค่ะคำนี้คือสวรรค์มาก <laughs>
<laughs> ใช่ หมอต้องบอกครับว่าคนส่วนใหญ่ถ้ากินน้อยลงลดน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องลด carb ก็ได้
อากินน้อยลง
เพราะสุดท้ายเนี่ยยังไงหนีไม่พ้นครับเรื่องของการลดน้ำหนักก็เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เรารับเข้าไปนะครับเราเองเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าคนในฝั่งบ้านเราในฝั่งเอเชียเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเกิดมามีกรรมพันธุ์ในฝั่งที่นำคาร์โบไฮเดรตไปใช้อยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องกินอาหารที่เป็น
อืม ค่ะ
low carb หรือว่าที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำที่สุดนะฮะไม่เหมือนต่างชาตินะครับบางทีบางเชื้อสายบาง
อา อ๋อ
เขาเรียกว่ากรรมพันธุ์บางคนเนี่ยอาจจะจำเป็นที่ต้องกินแนว
ค่ะค่ะ
low carb สุดๆนะครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักให้ได้
ค่ะ อ๋อ
แต่ ข้อดีคนเอเชียฝั่งบ้านเราคือกินอาหารที่มันสมดุลแต่พลังงานไม่เยอะเกินไปก็เรียกว่ามีความหวังครับในการลดน้ำหนัก
ค่ะ อ๋อ พออาจารย์พูดแล้วก็เออจริงๆเนาะเหมือนตั้งแต่บรรพบุรุษเรามาคือเราปลูกข้าวอาจารย์เราเหมือนเราทานข้าวในทุกๆมื้อมันก็คือ ท่านก็ไม่ได้อ้วนเนาะแบบว่าในชีวิต
ใช
ตั้งแต่อ่ดีตมาหรือเราก็จะเห็นว่าทุกคนอย่างบ้านของจุ๊มจิ้มก็คือกินข้าวเหนียวด้วยซ้ำอาจารย์
อา <chuckles>
ถ้าเป็นแบบตามหลักเขาบอกโห GI index สูงมากมันจะทำให้อ้วนมากแต่ว่าลุงป้าพ่อใหญ่แถวบ้านก็ไม่อ้วนนะ
อืม อาใช่ครับ
ดูเป็นกล้ามแข็งแรงแบบ
ใช
ด้วยอย่างเงี้ยมันก็เออพอมานึกย้อนแล้วมันก็จริงเนาะ
่ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเรื่องของอาหารเนี่ยโอเคภาพใหญ่ๆยังไงน้ำตาลและแป้งไม่ดีอยู่แล้วล่ะครับแต่เราอาจจะต้องมามองว่าสำหรับตัวเราเองเนี่ยเราเหมาะที่จะรับประทานแป้งและน้ำตาลมากน้อยแค่ไหน
อืม อา อา
นะครับบางครั้งเนี่ยในเรื่องการปฏิบัติระยะยาวอะเราอาจจะจำเป็นต้องดูในภาพความเป็นจริงว่าเออบางทีถ้าเราไม่ต้องเลี่ยงแป้งเลี่ยงน้ำตาลขนาดนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นมีความสุข
อืม
enjoy กับเรื่องอาหารมากขึ้นนะครับเพราะบางทีต้องบอกว่าเวลาเรากินอาหารในประเภทที่มันแบบ clean มาก healthy มากเนี่ยบางครั้งมันไม่ค่อยยั่งยืนเพราะว่าเราไม่สนุกกับการรับประทานแบบนั้น
ค่ะ จริงค่ะกำลังจะบอกคุณหมอเลย
อ่ะก็ต้องบอกว่าเรื่องหนึ่งสำหรับการลดน้ำหนักเราไม่จำเป็นที่จะต้องซีเรียสขนาดนั้น นะฮะ
อืมมันไม่ยั่งยืนแล้วมันทำให้เหมือนมันเด้งด้วยค่ะอาจารย์คะแบบว่าถามว่าลงไหมช่วงที่กินคลีนแบบเคร่งครัดมากก็ลงอะลงแบบ4-5โลแบบตุ้มๆๆแต่ว่ามันก็จะเหมือนแบบฉันลงมาแล้ว5โลขอให้รางวัลตัวเองด้วยโกโก้เย็น1แก้วอย่างเงี้ยค่ะพอมันเริ่มสตาร์ตด้วยโกโก้เย็น1แก้วปุ๊บมันก็มากันเป็นโขยงเลยค่ะทีนี้มันก็เด้งวูบขึ้นไปลด5โลขึ้นมา10เลยทีเนี้ย
ใช่ครับ อืม อ๋อจริงๆอันนี้ก็สำคัญครับจริงๆเรื่องหนึ่งเนี่ยถึงหมอจะพูดว่าเราไม่ควรจะต้องระวังเรื่องของคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลอะไรมากเกินไปเนี่ยแต่ภาวะติดหวานคือภาวะที่มีอยู่จริง
ค่ะ อืม อื
ภาวะนี้เป็นภาวะที่เราเนี่ยไม่ได้เลือกรับประทานอาหารมากแล้วทำให้สุดท้ายเรากินอาหารที่มันหวานตลอดเวลา
ม ค่ะ อืม
สมองก็รับรู้แหละภาวะติดหวานเนี่ยทำให้สุดท้ายภาพใหญ่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะคุมพลังงานจากอาหารทั้งหมดได้
ค่ะ
นะครับเพราะเวลาเรากินหวานจะเป็นลักษณะที่เขาเรียก
อ๋อ
roller coaster 2-3 ชั่วโมง4ชั่วโมงหิวแล้ว
อืม อ๋อ
พอหิวก็ต้องหาอะไรมาเติมจริงไหมฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราติดหวานเนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่แคลอรี่จากของหวานแต่ปัญหาคือสุดท้ายพอเราติดหวานเรากินบ่อย
ค่ะ
กินบ่อยพลังงานก็สูง นะฮะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับถ้าใครสำรวจตัวเองแล้วคิดว่าติดหวาน
อืม ค่ะ
อาจจะไม่มีทางเลือกมากครับต้องพยายามเลี่ยงหวานก่อนนะครับอาหารที่มันแบบเรียกว่าน้ำตาลน้อยเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยในระยะแรกๆแล้วพอเราแก้ปัญหาเรื่องติดหวานได้เนี่ยเราค่อยกลับมากินแบบปกติก็ได้
เลี่ยงหวานก่อน ค่ะ อืม
นะฮะ
อืมถ้าอย่างงี้ขออนุญาตถามอาจารย์ค่ะในเรื่องของน้ำตาลเทียมพออาจารย์พูดเรื่องติดหวานปุ๊บก็คือน้ำตาลเทียมกับเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเบเกอรีที่แบบ ไม่ no แป้ง no น้ำตาลเขาก็จะเหมือนจะใส่อย่างอื่นเข้ามาแทนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็แต่เป็นเบเกอรี่นะเป็นขนมที่เหมือนแบบหน้าตาแล้วก็รสชาติก็คือแบบเหมือนขนมหวานมีเครื่องดื่มที่เป็นขนมหวาน
อืมครับ อือฮึๆ
ชาไทยแบบคีโตไซรัปอาจารย์
อืมครับ
ชิมมาแล้วทุกรสอันเนี้ย
อา
<laughs> บอกได้รสไหนอร่อย
ช่วงนี้เป็น trend มากเลยนะฮะ
ค่ะก็คือเป็นคีโตไซรัปที่แบบศูนย์แคลอย่างเงี้ยแต่ก็คือยังเป็นน้ำหวานอยู่แล้วก็กินได้แล้วก็มีขนมที่เป็นขนมคีโตค่ะเขามีทุกแบบอาจารย์นมข้นคีโตยังมีเลยอาจารย์
อืม <laughs> ครับ
เนี่ยแต่ว่ามันแคลต่ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืมต้องบอกงี้ว่าถามว่าแคลอรี่ต่ำๆเนี่ยทำให้เราลดน้ำหนักได้ไหมแน่นอนได้เพราะสุดท้าย
อืม
ภาพใหญ่ก็คือแคลอรี่ต้องน้อย
ค่ะ
แต่ว่ายั่งยืนไหมในระยะยาวนี่แหละเป็นคำถามเพราะว่าถ้าเราเนี่ยใช้ตัวช่วยเป็นน้ำตาลเทียมเยอะๆนะครับปัญหาก็คือว่าเรายังคงความรู้สึกว่าเราอยากได้กินของหวานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอเราลดน้ำหนักได้แล้ว
อา ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะหลุดกลับไปกินของหวานที่เป็นของหวานปกติได้
อืม
ก็ ถ้าให้แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือน้ำตาลเทียมในช่วงที่เราอยากจะปรับภาวะติดหวานของเราเนี่ยแนะนำว่าเราเลี่ยงไปให้หมดก่อน
ค่ะ
คือกินให้น้อยที่สุดก่อน
อืม
snack ของหวานขนมหวาน
ค่ะ
ถ้าอยากกินจริงๆนานๆที จริงๆกินน้ำตาลปกติก็ไม่ได้เสียหายมากนะครับแต่อืย่ากินปริมาณเยอะนะครับเหมือนเครื่องดื่มรสหวานอย่างเงี้ยครับนานๆทีปริมาณนิดหน่อยอาจจะพอไหว
อ ม อืม
นะอันนั้นบางคนอาจจะเรียกว่ามีความสุขมากกว่าเพราะว่าข้อเสียหนึ่งของน้ำตาลเทียมครับมันก็มีอยู่อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันมันไม่อร่อย
อืม ค่ะ อืม
<laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs>
น้ำตาลเทียมไม่อร่อยจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้เติมเต็มแล้วบางทีเรากินเยอะโดยไม่จำเป็น
อ๋อไม่ฟินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็จริงๆอ่ะถ้ามองในแง่ของพวกอะไรที่มันใส่น้ำตาลเทียมมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วบอกว่าศูนย์ไม่ใช่ศูนย์แคลอรี่ใช่ไหมครับบางทีเป็นน้ำตาล 0% นะเป็นน้ำตาล0กรัมอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆไปดูบางทีไขมันโปรตีนเนี่ยก็ยังเป็นแคลอรี่ส่วนใหญ่ของมันอยู่
อาน้ำตาล 0% ค่ะ โดยเฉพาะพวกคีโตเขาจะเน้นไขมันค่ะ
ใช่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยต่อให้เรากินแบบนั้นเนี่ยถ้าพลังงานมันมากเกินไปอ่ะน้ำหนักก็อาจจะไม่ลด
อืม
นะฮะ
อืมก็คืองั้นต้องคุมเรื่องความหวานเป็นหลักแล้วก็
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องคุมแคลอรีดูภาพรวมที่เป็นแคลอรีด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
สำหรับเรื่องของอาหารใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ คือเราเคยจะพยายามหาข้อมูลกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากินแคลอรี่ไม่จำกัดเลยแต่ไม่กินแป้งและน้ำตาลเนี่ยน้ำหนักมันลดลงได้มีข้อมูลว่ามันลดลงได้จริงครับ
ค่ะ อา
แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นในรูปแบบของการรับประทานในแบบที่เรียกว่าคีโต
อาใช่
นะคีโตคือน้ำตาลเรียกว่า0%เลย
ค่ะ
แบบนั้นเนี่ยร่างกายเก็บสะสมไขมันได้น้อยมากโอเคก็เป็นไปได้นะครับที่จะทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้โดยที่เรากินเยอะๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่า ก็มีข้อมูลครับว่าความยั่งยืนมันน้อย
อาใช่เห็นว่า
เพราะหนึ่งอาหารคีโตเนี่ยเรามักจะกินโปรตีนเยอะกินไขมันเยอะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะติดนิสัยกินเยอะแบบเนี้ย
ค่ะ
พอเราเติมคาร์โบไฮเดรตกลับไปนิดนึงเท่านั้นแหละ
ตู้มเลย
ภาวะโยโย่ก็จะเกิดได้
โยโย่มาใช่ใช่ค่ะได้ยินค่ะ
นั้น ในเชิงปฏิบัติแนะนำงี้ครับไม่ว่าเราจะกินอาหารแบบ low carb low fat หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับยังไงอยากให้โฟกัสในเรื่องของแคลอรี่
อืม
นะครับแคลอรี่คือพลังงานภาพรวมแหละก็ไม่ให้มันมากเกินไป
อืม
จำเป็นต้องนับแคลอรี่แบบเป๊ะๆไหม
อืม จริงจังไหมอา
แล้วแต่ความชอบเลยครับนะ
อาแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ถนัดอา
ใช่ใช่ส่วนตัวหมอคิดว่าดูรูปภาพอาหารที่เรารับประทานเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้วแหละว่ามันเอาอยู่ไหมนะครับ
ค่ะ อืม อื
คือแคลอรี่อ่ะเราคำนวณยังไงก็ไม่เป๊ะหรอกแต่เราเห็นภาพจานอาหารแล้วเราก็รู้แล้วว่ามื้อเนี้ยเป็นมื้อที่เป็น
ม ค่ะ ค่ะ
มื้อ healthy หรือเป็นมื้อที่น้ำหนักจะขึ้นจริงไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบนับแคลอรี่
อื ม ค่ะ
ไม่จำเป็นนะฮะ
ทีนี้มาเข้าสู่หลายๆคนอยากจะรู้แล้วก็คือเรื่องของวิธีการ
ครับ
ปัจจุบันมันคงพัฒนาไปเยอะนะอาจารย์แต่ว่าอยากจะรู้วิธีการเริ่มจากเบสิกก่อนว่าอ่ะอ้วนแบบนิดหน่อยยังไง
อ่าครับ
จนถึงแบบอ้วนแบบเขาเรียกดื้อยาเขาจะว่าอ้วนดื้อยา
<laughs> ใช่ครับ
ลดยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อย่างนี้อาจารย์ไล่วิธีหน่อยค่ะอาจารย์ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า โอเค เอาอย่างนี้ก่อนคิดว่าจริงๆในเวลาเราไม่ได้มีเวลากันเยอะนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยที่เราต้องสำรวจก็คือว่าเวลาเราน้ำหนักเกินเนี่ยคือไขมันเกินเนาะ
ค่ะ
เรามีภาวะอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าเรามีคอเลสเตอรอลสูงไขมันสูง
ค่ะ
มีความดัน
ค่ะ
มี น้ำตาลเริ่มสูงแปลว่าระบบเผาผลาญเราเริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราอาจจะต้องไปเริ่มต้นการ ดูแลในลักษณะที่มันแบบเข้มงวดนิดนึงแล้วก็แป้งและน้ำตาลอาจจะต้องเข้มงวดมาก
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราสำรวจตัวเองแล้วเราแค่เริ่มมีไขมันเกินแต่ระบบต่างๆสุขภาพยังดีอยู่
ค่ะ
อันนั้นเองเนี่ยง่ายแหละเพราะว่าเรามาโฟกัสในเรื่องของการควบคุมอาหารและออกกำลังกายง่ายๆได้เลยครับ
อืม ค่ะอืม
อันนี้คือจุดแรกนะครับ
สำหรับเริ่มต้น
ที่จะแยกใช่ที่จะแยกเราจะไม่ต้องมาเถียงกันว่าเราควรจะกิน low carb หรือไม่ low carb นะครับอันนี้เถียงกันเยอะมากนะครับ
อืม ไปตรวจสุขภาพก่อน
ตรวจสุขภาพหรือดูสำรวจตัวเองก็ได้ครับอย่างภาวะถ้าเป็นแบบภาวะที่น้ำหนักไม่ได้สูงมากแต่อ้วนลงพุง
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนหรือกรรมพันธุ์เรามีคนเป็นโรคอ้วนเยอะในบ้าน
ค่ะ
มีคนเป็นเบาหวานมีคนเป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยเป็นความเสี่ยงแหละ
ค่ะ
อันนั้นอาหารในฝั่งที่มันเป็นแบบเข้มงวดหน่อยแล้วก็แป้งและน้ำตาลน้อยหน่อยอาจจะจำเป็น
อ๋อ ก็คือเริ่มคุมเลยถ้าคุณผู้ชมชมอยู่ตอนเนี้ยแล้วมีอย่างที่อาจารย์ว่ามีความเสี่ยงอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเริ่มจากการคุมน้ำตาลและแป้งก่อนเลย
ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่จะได้ผลมากที่สุดแหละอาจจะจำเป็นเพราะระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีมากนะฮะแต่ถ้าเราไม่แน่ใจแนะนำว่าอาจจะต้องเช็คสุขภาพกันนิดหนึ่งครับ
อา อืม อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมีหลายๆโรคครับที่ทำให้น้ำหนักเราขึ้นทั้งๆที่เรารับประทานน้อยแล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นโรคไทรอยด์
ค่ะ อา
หรือในผู้หญิงเนี่ยหลายๆครั้งเดี๋ยวนี้เจอบ่อยครับก็คือปัญหาเรื่องของถุงน้ำในรังไข่เขาเรียกว่า PCOS ปัญหานั้นเนี่ยอาจจะทำให้เรามีภาวะดื้ออินซูลินเสี่ยงต่อเบาหวานได้เจอเยอะมากเลยครับอายุน้อยๆอยู่ในวัยแบบ20
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
30อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
พยายามคุมอาหารแต่คุมยังไงก็ลดน้ำหนักไม่ได้อันนั้นเนี่ยต้องตรวจสุขภาพให้ดีว่าอาจจะมีภาวะพวกเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนผู้หญิงซ่อนอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่เหลือเป็นเรื่องทั่วไปหมดเลยครับซึ่งปัญหาใหญ่ที่สุดที่มักจะทำให้เราลดน้ำหนักไม่ได้
อืม ค่ะ
จากประสบการณ์แล้วกันนะครับก็คือเรื่องเครียด
ค่ะ เครียดเหรอคะ
ใช่ความเครียดที่เยอะในชีวิตประจำวันการพักผ่อนที่น้อยนี่แหละทำให้สุดท้ายเราควบคุมอาหารและออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่
อ๋อ อื
นะฮะจริงๆเราอาจจะไม่รู้ตัวครับแต่ความเครียดนี่แหละทำให้สุดท้ายระบบในร่างกาย
ม ค่ะ
มันเผาผลาญแย่ลงแล้วทำให้เราออกกำลังกายน้อยลงโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ อ
นะฮะ อันนี้คือพื้นฐานนะครับคราวนี้
ื ม
step ใช่ไหมครับ step ว่าถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเราควรจะเริ่มต้นยังไงเนี่ยจริงๆง่ายมากเลยครับอยากให้ลองมาดูว่าเราอยากจะเลือกรับประทานอาหารแบบไหน
ค่ะค่ะ ค่ะ
รูปแบบที่ชอบได้หมดเลยครับสมมุติถ้าเราเป็นคนที่ยังแข็งแรงดี
ค่ะ
แล้วจุดสำคัญก็คือลดปริมาณอาหารที่รับประทาน
ลดปริมาณคุมแคลอย่างที่อาจารย์บอก
นี่คือข้อที่ 1นะครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะ
จะเรียกว่าคุมแคลก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่อยากจะให้คุมแคลมันฟังดูแบบ strict มากแต่ว่าจริงๆก็คือคุมแคลนั่นแหละครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คือกินให้น้อยขนาดของอาหารจานอาหารต้องน้อยนะครับบางทีหมอก็ชอบแนะนำว่าโอเคกินข้าวปกตินี่แหละ
ค่ะ
อาหารปกติเลยแต่ลดข้าวครึ่งหนึ่ง
อา
คือไม่ใช่เพื่อลด carb นะครับเพื่อลดแคลอรี่
ค่ะ อา
นะครับอาหารมันลดได้ไหมโอเคลดได้เนื้อสัตว์ที่มากเกินไปลดได้เนื้อติดมันลดได้
โอเค
ผลไม้คนไม่ค่อยรู้ต้องลดนะครับเพราะว่าผลไม้ก็เป็นพลังงานส่วนเกิน
ค่ะต้องลดโอเค มีน้ำตาลค่ะ
ประเด็นที่2อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
สำหรับคนลดน้ำหนักทุกคนหมอมักจะแนะนำว่าให้เริ่มต้นที่ตัด snack ออกไป
โอเคตัด snack
ขนมขบเคี้ยวเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเลยครับขนมขบเคี้ยวแบบ
ค่ะ
healthy
ถั่วต่างๆได้ไหม
ใช่ หมอต้องบอกนะครับไม่ได้ต่อต้านอะไรนะครับ
ค่ะ
มันก็อร่อยหมอก็ชอบแต่ถ้าเราจะลดน้ำหนักเนี่ยให้เราคิดว่าต่อให้เป็น healthy snack ก็ตามจะเป็นถั่วหรือจะเป็นแบบ
อา
keto bar อะไรอย่าง
ค่ะค่ะค่ะบาร์ต่างๆโอเค
สุดท้ายมันคือแคลอรี่ส่วนเกินในแต่ละวันนั้น ข้อที่2คือเราตัดเรื่องของ snack ออกไป
ค่ะ
นะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญข้อที่ 2ข้อที่3ก็คือว่าให้เรามาโฟกัสในเรื่องของรูปแบบอาหารภาพใหญ่และ
ค่ะ
ก็ยังคือจริงๆแล้วการลดน้ำหนักเนี่ยเราจะกินอาหารแบบที่เรียกว่าเป็น process ก็ได้ครับอาหารแปรรูปเยอะๆ
อ๋ออ๋อ
ต่อถ้าพลังงานมันน้อยพอครับยังไงเราก็ลดน้ำหนักได้
ค่ะอืม อืม
ยกตัวอย่างกินโปรตีนบาร์ทุกวันเลย
ค่ะค่ะ
ลดน้ำหนักได้แน่นอน
อืม
แต่ว่าในระยะยาวถ้าเราต้องการที่จะรักษาสุขภาพลดน้ำหนักด้วยแข็งแรงด้วยแล้วก็สุดท้ายระยะยาวเรามีพฤติกรรมการรับประทานที่ดี
อืม ค่ะ
แนะนำว่าให้พยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบอาหารให้เป็นอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพเป็นอาหารที่ธรรมชาติหน่อยเป็นอาหารที่แปรรูปน้อยหน่อยนะครับอันนี้คือข้อที่3ที่สำคัญเพราะจุดหนึ่งพอเราลดน้ำหนักได้แล้วครับเราต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
maintain
ค่ะอืมยั่งยืนยั่งยืน
ลดน้ำหนักบางทีคนจะบอกเสมอว่าลดน้ำหนักอาจจะไม่ใช่เรื่องยากแต่ลดแล้วให้มันลดต่อไปเรื่อยๆนี่สิเรื่องยากใช่ไหมครับบางคนลด5ขึ้น10เคยเห็นไหม
ค่ะจริง ใช่ ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> นั่นแหละครับอันนั้นแหละคือปัญหาที่หมอก็เจอตลอดนะครับมันก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วทุกคนรู้แหละปัญหามันคืออะไรแต่อาจจะไม่มีรูปแบบ
ค่ะ
plan ที่มันชัดเจน
อา
ฟังดูแล้วเป็นไงครับก็ดู simple มากเนาะแต่ว่าเป็น
ค่ะ
key หลักที่หลายๆคนพอจะเริ่ม diet ทำไม่ได้
ใช่ค่ะเอายาเลยดีกว่า
<laughs> เอายาเลยได้ครับก็ อันจริงก็จริงนะครับ <laughs> จริงๆก็จริงหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
2-3 ข้อบางคนบอกว่าโอเคหมอรู้แล้วไม่ต้องบอกเราก็ได้รู้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นต้นเหตุของเรื่องพวกนี้ที่เราทำตาม plan เราไม่ได้ก็คือ เรื่องความเครียดเรื่องของการพักผ่อน
ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มีความเฉพาะบุคคลมากนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆวันนี้เดี๋ยวจะโยงไปในตอนหน้าที่เราจะคุยกันด้วยก็คือเราจะคุยกันเรื่องของโภชนาการเฉพาะบุคคลซึ่งวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องของความอ้วนเหมือนอาจารย์พยายามเหมือนกับอาจารย์ได้เน้นให้ความรู้กับเราว่าในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆเราอาจจะอ้วนมากอ้วนน้อยและอาหารที่มันจะเหมาะกับการลดความอ้วนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย
อา ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะน่าจะได้คุยกันลงลึกเกี่ยวกับด้านนี้ในต่ออีกตอนหน้าในเรื่องของโภชนาการเฉพาะบุคคลนะคะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะเดี๋ยวต่ออีกหนึ่งตอนนะคะสำหรับเรื่องของโภชนาการ
โอเคยินดีมากเลยครับพูดได้อีกเยอะเลยนะครับเรื่องนี้จริงๆเวลาเท่านี้อาจจะไม่ค่อยพอ <laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวต่อกันอีกหนึ่งตอนนะคะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกกันนะคะยังค้างกันไว้ใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วจะต้องกินอะไรยังไงแต่ละคนถ้ามีลักษณะเรามีลักษณะแบบนี้เราควรจะเหมาะกับโภชนาการแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาติดตามต่อในตอนหน้านะคะตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะจุ๊บจิ้มและคุณหมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ